Toyota Revo คันนี้เดิมมีจอและกล้องมองถอยหลังมาอยู่แล้วนะคะ แต่อยากเปลี่ยนจอให้ทันสมัยมากขึ้น โดยเลือกติดตั้งเป็นจอ Android ตรงรุ่นรถ Toyota Revo ค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะทำการถอดหน้ากากและจอเดิมออกก่อนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ หลังจากถอดหน้ากากและจอเดิมออกแล้วเราก็ทำการติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นรถ Toyota Revo กันนะคะเราจะติดตั้งเป็นชุดจอ Android ตรงรุ่นรถ Toyota Revo ซึ่งสามารถติดตั้งแทนที่บริเวณจอเดิมได้เลยโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟหรือดัดแปลงรถค่ะ คันนี้เป็น Revo Rocco ที่มีกล้องมองถอยหลังมีปุ่มกดพวงมาลัยมาอยู่แล้ว ตัวระบบเดิมรถเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ซึ่งจอ Android เนี่ยเขาก็มีให้เลือกหลายแบรนด์หลายสเปคสามารถเลือกได้ตามความชอบนะคะ เราไม่ว่าจะใช้โทรศัพท์ iPhone หรือ Android ก็สามารถใช้งานร่วมกับจอ Android ได้ทุกรุ่นเลยค่ะ ตัวจอ Android แบบนี้เขาก็สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตและดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store มาเล่นที่จอได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปดูซีรีส์ทีวีออนไลน์ YouTube เอาไว้ดูหนังฟังเพลงฟังพอดแคสต์เพลินๆ ก็สามารถเล่นที่จอได้เลยแบบนี้ค่ะขาดไม่ได้เวลาเดินทางก็ต้องเป็นแอปแผนที่นำทางนะคะ อย่างเช่นแอปแผนที่ Google Map แบบนี้ เราก็สามารถเล่นผ่านหน้าจอได้เลย จะกดพิมพ์เพื่อค้นหาจุดหมายปลายทาง หรือจะกดที่รูปไมค์เพื่อใช้งานคำสั่งเสียงก็ได้นะคะ ถ้าอยากใช้งาน สองแอปพลิเคชันพร้อมกันก็สามารถทำได้ด้วยค่ะ เราก็เลือกแอปที่ต้องการทั้ง สอง แอป เสร็จแล้วก็แบ่งครึ่งหน้าจอใช้งานไปพร้อมๆกันทั้ง สอง แอปเลยค่ะ ในส่วนของฟังก์ชันพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการเล่น ยู เอส บี หรือ Flash Drive เพื่อดูหนังฟังเพลง การฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม และการบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือเพื่อฟังเพลงหรือคุยโทรศัพท์ จอเขาก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ นอกจากนี้จอเขาก็ยังมี Equalizer หรือโหมดปรับแต่งเสียงเพลงเบสกลางแหลมมาให้เราปรับแต่งได้ตามใจด้วยนะคะ ถ้าอยากติดตั้งอุปกรณ์เสริมหรือเครื่องเสียงรถยนต์เพิ่มเติมก็สามารถทำได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Sub Box Preamp Power Amp กล้องบันทึกเหตุการณ์ หรือถ้าไม่มีกล้องมองถอยหลังก็สามารถติดเพิ่มได้ค่ะ จอ Android มีให้เลือกหลายแบรนด์หลายรุ่นนะคะ จอบางรุ่นก็สามารถติดตั้งกล้องรอบคันเพิ่มได้ด้วยค่ะ ถ้าสนใจจอ Android ตรงรุ่นรถ Revo แบบนี้ สามารถพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะ ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีค่ะ จอมีให้เลือกหลายรุ่นและมีสำหรับรถ Revo ครบทุกรุ่นเลยค่ะ